ตกลง ประเทศที่เขาไม่สูญเสียเลือด ของประชาชนเขาเลยเล่นงานฮวนเซนมากกว่าประเทศไทยที่สูญเสียทุกอย่าง สูญเสียเรื่องเศรษฐกิจ สูญเสียเรื่องหน้าตา สูญเสียเรื่องชีวิต เรามากิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักกันอยู่ได้
ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เขมรฮวนเซน ผมมีคำถามเดียวครับ เมื่อเช้าตื่นขึ้นมาได้ดู คุณสรยุทธ์ เล่าเรื่องที่อเมริกา Department of Justice เขาคือกระทรวงยุติธรรมเขา ได้ริบเงินได้ริบเงินนะฟังดีๆนะฟังดีๆ หนึ่งหมื่นห้าพันล้านเหรียญสี่แสนล้านกว่าบาท จากสแกมเมอร์เบอร์ใหญ่ ของเขมร สี่แสนล้าน ไม่ใช่สี่แสนบาทนะสี่แสนล้าน อเมริกาเข้าไปเยอะ อเมริกาวันนี้ได้เล่นฮวนเซนอย่างเต็มที่เลยกดดันคนรอบข้าง นะ บีบทุกวิถีทางทางเศรษฐกิจ อเมริกาไม่มี ชาวอเมริกาสักคนเลยที่เสียชีวิตนะฮวนเซนไม่ได้ฆ่าคนอเมริกันตายสักคนเลยนะ แต่เขายังกดดันบีบฮวนเซนชิบหาย เพราะว่า เขาพูดชัดเจนสิ่งที่ฮวนเซนทำกับเขมรทำ มาทำร้ายประชาชนอเมริกา แต่ประเทศไทยนะครับ นอกจากทำร้ายคนไทยเป็นแสนๆล้านแล้วนะ ยังฆ่าคนไทยอีกฮวนเซนฆ่าคนไทย นอกจากฆ่าคนไทยแล้วทำให้ทหารที่เรารัก ที่ป้องกันประเทศชาติ ต้องบาดเจ็บต้องอนาคตลำบาก แต่ประเทศไทยทำอะไรไหมครับ ไม่ทำอะไรเลย รัฐบาลที่แล้วก็ เงียบๆนะ รัฐบาลนี้ก็ยังไม่มี action ที่ชัดเจนที่จะกดดันหรือบีบฮวนเซนให้หลุดจากตำแหน่งนี้ อ่ะปิดด่านโอเคอันนี้ดี แต่มันต้องมากกว่านั้นครับ เขมรตะอ่า South Korea นะเกาหลีใต้ ส่งทีมรัฐมนตรีส่งทีมตำรวจเหมือนกับจีนเคยส่งมาเมืองไทยเลย เล่นงานเต็มที่ ประเทศไทยกำลังยังเล่นประทัดกันอยู่ ตรงชายแดน คนอื่นเขาไม่สูญเสียชีวิต ของพลเมืองเขานะเขาเอาเต็มที่เลย กดดัน บีบเหมือนกับที่คุณทอมเครือโสภณเคยพูดเอาไว้ ว่ากลยุทธ์ของประเทศไทยควรจะเป็นหาทุกวิถีทาง regime change ทำให้ฮุนเซนหลุดจากตำแหน่งนี้ให้ได้ เพื่อเป็นผลประโยชน์ของโลกนะครับตอนนี้ และแน่นอนครับเป็นเพื่อประโยชน์ของ ชาวเขมรที่เป็นเพื่อนบ้านเรา แต่ไม่ครับ เป็นไปได้ไหม ที่ประเทศไทยหรือผู้ที่มีอำนาจในประเทศไทยเนี่ย จะเป็นทั้งนักธุรกิจนักการเมือง ที่ตอนนี้ก็ออกอยู่ในสื่อกันเยอะที่โรมได้มาแฉ มีผลประโยชน์ร่วมกัน กับฮุนเซนซะจน ไม่กล้าแตะ ที่เคยมีข่าวออกมาว่าเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวจะถูกยึดทรัพย์สิน ที่ไปลงทุน บ่อนนู้นบ่อนนี้ ตกลง ประเทศที่เขาไม่สูญเสีย เลือด ของประชาชนเขาเลยเล่นงานฮุนเซนมากกว่าประเทศไทยที่สูญเสียทุกอย่าง สูญเสียเรื่องเศรษฐกิจ สูญเสียเรื่องหน้าตา สูญเสียเรื่องชีวิต เรามากิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักกันอยู่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขมรทำเนี่ยมันไม่ได้กระทบประเทศไทยอย่างเดียว มันกระทบทั่วโลกเลย วันนี้อเมริกายึดเงิน นะครับเรารู้หมดอ่ะ คนที่อยู่ใน top list ของอเมริกาสองคนเลยอ่ะ นะครับ ก็เคยอยู่ประเทศไทย ก็เคยอยู่ประเทศไทย มีนักการเมืองดูแล กอด นะ อันนี้ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อแล้วนะคนไทยคงรู้หมดแล้ว แปลกดีไหม คนที่ โกงคนทั่วโลก เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่นักการเมืองที่ทั้งอดีต และทั้งปัจจุบัน นับถือกินข้าวด้วยรัก เงินเนี่ยนะมันซื้อได้ทุกอย่างจริง ซื้อได้ทุกอย่างจริงซื้อศักดิ์ศรีคนได้ แต่อเมริกาเนี่ยเขาพูดเลยไม่ เงินซื้อ ความ ปลอดภัยความสะดวกสบายของประชาชนของประเทศฉันไม่ได้ แต่ประเทศไทยไม่มีความคิดอย่างนั้นเลยครับ เงินซื้อกูได้ เงินซื้อกูได้ มึงเอาเงินมาให้กูก็แล้วกันกูจะได้มีอำนาจ กูจะได้ไปช่วยพวกมึงต่อ ต้องหยุดทันทีแล้วครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนไทยต้อง ตามกันดีๆ ไม่มีคนจากอเมริกาตายสักคนหนึ่งไม่มีคนเกาหลีใต้ตายสักคนหนึ่ง คนไทยตายเป็นสิบบาดเจ็บเป็นร้อย เขาบีบดันฮุนเซนเต็มที่ เรายังส่งทูตไปเจรจาอยู่